สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง itonstartplus นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนตัดพื้นหลังโดยใช้โปรแกรม PhotoRoom นะครับผมโปรแกรม PhotoRoom เนี่ยนอกจากที่จะตัดพื้นหลังได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถที่เอารูปที่ตัดแล้วเนี่ยมาแต่งเป็น template แต่งเป็นทำเป็นรูปโปรไฟล์อะไรได้ด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำในส่วนของ iOS นะครับผมนั่นก็คือพวก iPhone อะไรพวกนี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็จะเป็นของ iOS ก่อนนะครับผม Android เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าโปรแกรมเนี่ยจะใช้ยังไงและมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน PhotoRoom นะครับผมซึ่งตัวอักษรมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมตามที่ผม mark ไว้ให้ดูเลยนะครับผมถ้าใครยังไม่มีนะครับก็ไปดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับที่ App Store นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมก็ตอนนี้เราเข้า PhotoRoom ก่อนนะครับ โอเคนะครับพอเข้า PhotoRoom เสร็จปุ๊บนะครับผมก็ให้เรากดที่ Start from Photo นะครับหรือไอคอนบวกนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกรูปที่เราต้องการจะตัดนะครับผมซึ่งก็มีอยู่รูปเดียวแค่นี้เองนะครับก็รูปที่ผมชี้นิ้วนะ ครับผมก็เลือกรูปนี้นะครับผมโอเคนะครับพอเลือกเสร็จแล้วมันก็จะนาลายพื้นหลังนะครับผมแล้วก็จะตัดออกให้ภายในไม่กี่วินาทีนะครับผมซึ่งไวมากนะครับผมโอเคนะครับในส่วนนี้นะครับเราก็จะทำการกดที่คำว่า Most Recent นะครับหมายถึงรูปที่อยู่ในส่วนของ Most Recent นะครับก็จะมีอยู่รูปเดียวแค่นี้ครับก็กดขึ้นมานะครับจากนั้นให้เราทำการกดปุ่ม Arrow Up นะครับผมเพื่อทำการเซฟรูปนะครับผมก็กดหนึ่งทีจากนั้นนะครับให้เรากดเซฟนะครับผม โอเคพอกดเซฟเสร็จปุ๊บนะครับไอหน้า PhotoRoom เนี่ยก็ออกไปได้เลยนะครับผมก็ผมจะปิดแอปไปได้เลยแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ Photo นะครับผมพอเข้ามาที่ Photo เสร็จปุ๊บนะครับในส่วนของ Recent นะครับจะมีรูปที่เป็นพื้นหลังขาวๆขึ้นมานะครับผมเป็นรูปเรานะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีรูปที่ยังไม่ได้ตัดพื้นหลังกับรูปที่ตัดพื้นหลังออกแล้วนะครับก็ในทีนี้ผมจะลองเปิดดูก่อนนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้รูปที่ทำการตัดพื้นหลังออกแล้วเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะเป็นในส่วนของรูป background ที่ไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันยังเหลือส่วนของ watermark อยู่นะครับอันนี้นะครับสำหรับ iOS เนี่ยเราสามารถที่จะไปหาแอปพลิเคชันอื่นๆเพื่อตัด watermark ออกได้นะครับผมไม่ได้จำกัดว่าจะต้องใช้โปรแกรมไหนตัดนะครับผมไอแอปไหนเนี่ยสามารถลบ watermark ออกได้ก็ลองเอาไปลบดูนะครับผมแต่ว่าในส่วนของ edit ในรูปภาพเนี่ยถ้าเป็นของ iPhone หก เอส น่ะมันไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่า iPhone สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับก็ต้องลองไปดูนะครับผมพอเวลาเราลบ watermark ออกก็สามารถที่จะเอารูปเนี่ยไปใช้ได้แล้วนะครับหรือว่าส่งไปลบใน Photoshop ก็ได้นะครับผมก็ทำได้หมดนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปในการใช้งานโปรแกรม PhotoRoom ในส่วนของ iOS ก็มีอยู่แค่นี้นะครับถ้าผมตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ที่ช่อง itonstartplus ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่อง itonstartplus นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ